ครับ ด้านหน้านะฮะเขียนไว้ว่าศาลเจ้าเทวาลัยนะครับ ปึงเขากงมานะครับ แล้วก็ด้านขวาของจอนะฮะก็จะเป็น โรงงิ้วนะครับ โรงแสดง งิ้วนะครับ แบบเขาแบบทำไว้ถาวรเลยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะผมก็มาจอดรถนะครับที่ลานจอดรถนะฮะข้างศาลเจ้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินไปที่ศาลเจ้านะครับ มี ขายกาแฟด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาขายคงขายหมดแล้วมั้งครับคนขายไม่อยู่ โอเค เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยนะครับ
ได้ครับสักครู่นะครับ
<laughs> ไม่เห็น ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ขายมาขายเช้าแล้วครับพี่ตั้งแต่
อ๋อ โอเค
8 โมงอะครับ
8 โมง ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ครับ
<laughs> ผมสั่งเมนูอเมริกาโน่เย็นนะครับ ยังไม่กินข้าวเลยเจอกาแฟสั่งแล้ว <laughs> สะพานไม้ตรงนี้ ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้นะครับมีพวกมอไซค์แล้วก็คนเดินข้ามแต่ว่ารถ
อ๋อ
ที่หนักๆใช่ครับมีมอไซค์ข้าม
รถใหญ่คงไม่ได้แต่ว่าเดินข้ามได้อยู่ อันนี้เป็นกาแฟเลยครับ
เป็นกาแฟไทยครับเป็นดอยช้าง
อ๋อได้ชา
ใช่ครับคั่วกลาง
คั่วกลางเนาะ
มันจะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อยครับพี่
อ๋อช็อกโกแลต
เป็นน้ำผึ้งเป็นออก honey ทั่วทั่ว
อ๋อ ครับ นี่เขาก็ บด มีชาเขียวเย็น30 บาทชาไทยเย็น30
ใช่
อเมริกาโน่เย็น30ลาเต้เย็น35โอ้ไม่แพง ปั่นแค่เดียวแล้วมันออกมาเทนะ
ที่อยู่แถวนี้อะครับ ใช่ครับมันเป็นหมุนมือ
แล้วก็หมุน หอมจังเลย ลมพัดมาแล้วก็หอมกลิ่นกาแฟเลยครับ
ลองกาแฟไทยดูครับพี่
ครับผม ผมอยากลองอะไรที่เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> แบรนด์เนมก็ลองมาแล้วเบื่อแล้วเอาพวกนี้แหละ โอ้ ร้อน เทน้ำร้อน จะพาเพื่อนๆมาไหว้เจ้านะฮะก็เลยได้เห็นการชงกาแฟ <laughs> ของพ่อค้าละแวกนี้นะครับ
参通天地理，天马步幸福，一路风烟，太平庆中礼，中义分中，贤灵为阳，一心观三教。
ครับตอนนี้เฮียเขาเข้ามา เปิดศาลนะครับให้เข้ามาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ โอ้ มีเฮียมีแนะนำได้ไหมครับอันนี้คือ
องค์นี้แปะกง
องค์แปะกงนะครับ
ครับองค์นี้ภูเขากง
องค์เขากง
ครับ
อ๋อครับ
ข้างล่างก็เป็นตีจูเอียะก็คือเจ้าที่
ตีจูเอียนะครับเพื่อนๆครับ
อันนี้ก็เฮงเจีย
โอ้เจ้าพ่อเฮงเจียนะครับด้านนี้นะครับเพื่อนๆอ๋อครับ
แล้วข้างนอกก็มีหลวงพ่อสังกัจจายเจ้าพ่อกวนอูอยู่หลังเล็กศาลเล็ก
ครับ
แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม
ครับผม ขอทราบประวัติได้ไหมครับว่าศาลเจ้านี้
100 กว่าปีละ
100 กว่าปีแล้ว
เพราะว่าตั้งสมัยเตี่ยแล้วก็มาผมสองสามรุ่นแล้วแล้วมาหลานเพราะผม 76ผมโตมาผมก็เห็น
อ๋อ ครับ
แล้วก็บูรณะมาเรื่อยๆเป็นรับมรดกกันมา
อ๋อครับ อืมอายุ100 กว่าปี แล้วก็เจ้า
โดย ประมาณนะเพราะผม70
ครับ
กว่าผมโตมาแล้วมันต้องมีก่อนผมเนี่ย
ครับผม จะเห็นแล้วใช่ เผลอๆไม่ต่ำกว่า100
ต้องร้อยกว่า
ก็ต้องมามากกว่า100กว่าขึ้นไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ เจ้านี่ครับ
คือแต่เดิมมันมีชุมชนก็เหมือนกับชาวบ้านน่ะคนมีบ้านก็ต้องมีวัดใกล้บ้านก็ชุมชนใครชุมชนมันก็สร้างมีทุกคลองเลยไหม
ครับ ใช่ครับ
11 12 13อะไรก็ต่างคนต่างมา ไหว้กันเอาของใครของมันเนี่ย
ครับผม ผมอยู่คลองหนึ่งก็จะเห็น <coughs> ศาลเจ้าพ่อเฮงเจีย
มี นะ
ครับ
มีเกือบทุกคลองอ่ะ
ครับแล้วเจ้าที่ประจำอยู่ที่นี่ก็คือ มาจากอัญเชิญมาจากเมืองจีนหรือยังไงครับจากเมืองจีนเลยใช่ไหมฮะ
นะ จากเมืองจีนจากเมืองจีนเอากระถางธูปเอาผงธูปเอาอะไรหรือว่าต้องมาอย่างนั้นเลย
อ๋อครับ ต้องมาอย่างนั้นเลยนะครับโอ้
องค์นี้เป็น ผงเถากงเฉยๆ
คุณเขาครับ
แต่ถ้าทั่วไปถ้าเขาเขียนผงเถากงมากก็คืออาม่าคือเจ้าแม่กับเจ้าพ่อ
ครับ
แต่อันนี้เป็นเจ้าพ่ออย่างเดียวเราไม่มีเจ้าแม่
อ๋อครับแต่
ถ้าองค์ไหนเขียนผงเถากงม่าเนี่ยก็จะมีทั้งอากงอาม่าก็มีทั้งเจ้าสององค์
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหนุ่มโสด
อ๋อครับแต่เห็นเขียนเขียนเปิดเสากงมาใช่ไหมครับป้ายเขียนไว้อย่างนั้น
ไม่มีเจ้าแม่
อ๋อ
ไม่มีที่นี่เขา
จะเป็น
มีแต่อาจารย์เป็นแป๊ะกงอย่างเดียว
มีอาจารย์อ๋อครับมีอาจารย์นะครับ
อันนี้เป็นลูกศิษย์เป็นแป๊ะกง
โอ้สวยงามมากนะฮะ
ก็ต้องใส่ไม่ใส่เดี๋ยวโดนอุ้ม
ครับ อ๋อครับต้องใส่ต้องครับ
เวลามีงานตรุษจีนสัตว์จีนงานประจำปีก็เปิด
อ๋อตรุษจีนนี้มีงาน
ตรุษจีนวันที่8 9 10 8 จ่าย9ไหว้10วันถือ10วันเที่ยว
ครับ ครับผม มีงานยังไงบ้างครับถ้าในช่วงนั้น
เด็ด อันนี้ว่าอย่างเดียวงานประจำปีมีงิ้วที่โรงเราปลูกโรงงิ้วถาวรน่ะ
ครับ
มันจะมี12ถึง15มีนา
12 ถึง 15มีนานะครับ
มกราคมกุมภาอีก2 เดือน
โอเค
แต่ตรุษจีนมันจะเป็นเดือนกุมภา
ครับผม งั้นเดี๋ยววันที่12 ถึง 15ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวจะมา
ครับเชิญนะมีงานใหญ่มีจะติดไฟติดอะไรผ่านมาเนี่ยจะมีไฟประดับ
งาน ครับ นะฮะอันนี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่นะครับ
เก่าแก่
อยู่ตรงที่ตั้งนะฮะอยู่คลอง 12
อยู่ คลอง 12
ใช่ไหมฮะคลอง 12
คลอง 12ตรงข้ามกับเทศบาล
นะครับ ครับ
เทศบาลอยู่ฝั่งโน้น
ครับ แล้วก็จิตรกรรมภาพวาดตรงนี้ก็เป็นภาพวาดดั้งเดิมเปล่ะครับเฮีย
ดั้งเดิมแต่มาลงสีใหม่
อ๋อครับ
เพราะเดิมนี่ช่างคนจีนเขาเขียนไว้มันเป็นสีน้ำและนี่เอาช่างเมืองไทยมาลงแต่ลงใหม่แล้วก็มาใส่เคลือบอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันหาช่างแบบนี้ไม่มีแล้วต้องอนุรักษ์
ครับภาพเดิมๆก็จะเป็นภาพลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมเฮีย
ครับครับแต่ว่ามาเติมสี
มาเติมสีใหม่นะครับ
เนี่ย
ครับ
อย่างตัวหนังสือจีนนี่เราก็เติมไม่ได้ก็เป็นไปอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ได้แต่ระบายสีไว้เฉยๆมันเขียนไม่ได้กลัวตัวลายตัวอะไรมันจะ
ครับ
ผิด
ตัวหนังสือจีนก็ยังเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิมฮะ
อันนี้ดั้งเดิมเลยครับเพื่อนๆดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลย
โอ้ครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดู
ก็จะเป็นพุทธประวัติอะไรเนี่ยอย่างนี้ก็คือ นี่ กวนอูหน้าแดง
ครับ
ของนี้เล่าปีของนี้เตียวหุย
อ๋อครับ ครับโอน
สามก๊ก
ครับ
แล้วก็เป็นพวกเทพเจ้าอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อครับผม อันนี้บรรยากาศนะครับของ ศาลเจ้านะครับ
อันนี้มันธรรมดาเนี่ยมันมีลูกหลานที่เนี่ยไปออกไปหากินข้างนอกอะไรเขารวยๆเขาก็กลับมาแบบมาช่วยมา
ครับ กลับมา ช่วยมาบูรณะนะครับ
เนี่ย เขาก็ไปรวยมาบริษัทเนี่ยเขา
ครับผม อ๋อ
ตัดพับม้วนอะไรเนี่ยเขาก็ทำ
ก็จะมาสร้างถวายนะฮะ
เขาเป็นหลานแล้วรุ่นพ่อ
ครับผม
คนออกไปทำมาหากินแล้วมัน
ครับ
ร่ำรวยก็กลับมา
ร่ำรวยแล้วก็กลับมา
ดูแล ส่วนมากจะมีเจ้าภาพหมดอาจจะทำอะไรตรงไหนเขาก็ออกครับ
ครับอันนี้ก็เหมือนทำกำลังทำใหม่ใช่ไหมฮะ
จะให้เสร็จก่อนตรุษจีนเนี่ย
อ๋อครับ
เพราะว่างานประจำปีเรามีแล้วมีคนมาประมูลของแล้ว
ครับ
หักรายจ่ายแล้วถ้ามันเหลือสักแสนสองแสน
ก็บูรณะ
ก็ต้องทาสีตกแต่งทำไปเพราะเราดูแลตัวเองเนี่ยเราไม่ได้ไปเรียอะไรใครกันนี่
ครับ ครับ ครับ
ปีนึงจัดงานครั้งหนึ่ง
เออ อ๋อครับ ที่นี่ก็ผมไปศาลเจ้าหลายที่ก็ไม่เห็นศาลที่ไปลงงิ้ว
อันนี้ปลูกถาวรเลยเพราะจ้างเขาปีหนึ่ง10,000
ถาวร ฮะ
กว่ามันใช้ถังน้ำมันรองอ่ะแล้วเวลาลงมาแล้วมันโยโยเยเย
อืมก็เลยสร้างถาวรเลย
สร้างถาวรเลยคนจีนก็มีแล้วใครจะจัดงานเลี้ยงมีดนตรีอะไรก็ได้
โอ้ อ๋อครับ
ก็เป็นสาธารณะไป
ครับส่วนศาลเจ้าตรงนี้ก็คือเจ้านี่ก็เป็นเจ้าพ่อกวนอูนะครับเพื่อนๆตรงนี้
เจ้าพ่อ
นะครับเจ้าพ่อกวนอูครับ อ๋อครับ
เจ้าพ่อสังกัจจาย
ครับ
แต่หลักๆแล้วผู้หญิงก็จะชอบมาไหว้องค์เนี้ย
องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ
เขาเรียกอันเนี้ยวเนี่ย
ครับ อ๋อ ส่วนใหญ่คนที่มาไหว้ เขาจะขออะไรบ้างครับหมายถึงว่า
ก็แล้วแต่อธิษฐานนะใครขออะไรถ้า
ถ้าขอพรก็
ของานได้งานขอสมัครงานลูกเต้าอะไรก็มาไหว้
ครับผม
ก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งกันแล้วแต่
ก็ครับผมก็ฮะ
นะ บางคนเขาขับรถผ่านไปเขาก็อธิษฐานจะไปติดต่องานน่ะเอาไปถึงได้งาน
ครับ ได้งานก็
ขากลับมาแวะมาเงี้ยไม่ได้มาไหว้มาบนนั้นนึกในใจเฉยๆอ่ะเขามาคุยให้ฟัง
ครับ ครับ
บอกลุงเนี่ย หนูก็อธิษฐานเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยขอให้ได้งานขายของได้แล้วมันก็บังเอิญหรืออะไรกันแล้วแต่ของแบบนี้
ครับก็เลย
เรามองไม่เห็นนะ
ใช่ครับแต่เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจเป็นสิ่ง
เป็นกำลังใจ แล้วพวกเด็กสอบติด
ครับ
ตำรวจทหารสอบได้อะไรก็มาไหว้กันเยอะ
ครับผมอืม ครับผม
มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวอ่ะมันไม่นั่นนะ
อ่า โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของศาลเจ้านะครับ
อันนี้ก็คือทีปีแถโบถ้าคนไทยเขาก็จะเรียกว่าฟ้าดินกราบไหว้ฟ้าดิน
ครับ ครับ
ในบริเวณนี้ตรงนี้ใหญ่สุดถ้าไหว้ต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
อ๋อครับผม ครับเพื่อนๆครับตรงนี้
ทีปีแปโบ
ครับ
ถ้าคนไทยเขาจะเรียกฟ้าดิน
ก็คือไปศาลเจ้าจุด
ที่ไหนก็ต้องตรงนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
ต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
ไหว้ฟ้าดินกลับไหว้ฟ้าดินก่อน
ครับผมหลังจากนั้นแล้ว
ใหญ่สุดแล้วก็จะไหว้เจ้าพ่ออะไรกันแล้วแต่เรา
อ๋อคืออยู่ที่เรา
เลือกไหว้เอาก็ได้
อ๋อครับ ครับผม
ที่นี่ไม่มีเจ้าแม่มีแต่เจ้าพ่อ
<laughs> ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้ ขออธิษฐานก่อนนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ ครับเดี๋ยว
สามหมดมีตรงนั้นห้าแล้วเจ้าแม่กวนอิมเก้า
ครับ5 9 14
แล้ว แต่จะ
ได้ครับครับผมโอเคครับ
บางคนก็ว่าเจ้าแม่อย่างเดียวก็เก้าดอก
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไหว้เจ้านะฮะขอพรนะฮะ
ห่อแล้วก็ใส่กระเป๋า แล้วก็ไปเรียอะไรกับไอ้ลูกหลานที่ว่าร่ำรวยอะไรแล้วได้เงินมาสร้างหลังเนี่ยหลังเดิมก่อนเป็นไม้อยู่
อืม
ก็บอกไปเจ้าพ่อไปหาเงินกันเดี๋ยวมาสร้างบ้านใหม่ เอาผงธูปห่อใส่กระเป๋าไป แล้วก็ไปตามเฒ่าแก่ห้างร้านไอ้ลูกหลานที่มันไปจากนี่แล้วไปรวยอ่ะก็ให้ตังค์มาสร้างเนี่ย
อืม
<laughs> ก็แปลกๆ
<laughs> บารมีเผย แผ่ไป
แล้วมีกรรมการอยู่คนหนึ่งคนนั้น เขาเป็นโฆษกเป็นอะไรอย่างเดียวนะเขาบอก
ครับ
ไม่เกี่ยวฝนตกฟ้าร้องเรื่องของเจ้า ใครประมูลไปไม่จ่ายเงินให้เจ้าไปทวง
<laughs>
มันบอกกูไม่เกี่ยว มันผลักให้กูทำผม แล้วก็อาถรรพ์น่ะเมื่อคืนเนี่ย วันก็เรียกว่าวันกินเลี้ยงเนี่ยมันจะต้องประมูลของเนี่ย
ครับครับ
กูฝนไม่ตกลมไม่แรงพอหลังจากวันนั้นน่ะโรงงิ้วแทบพังอ่ะ
ฝน โอ้ ก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับความ
มันก็บอกกูให้ผลักภาระให้ผมเต่ากงเนี่ย
ครับ <chuckles>
แล้วจะทำอะไรต้องเสี่ยงเนี่ยต้องปวดป่วยปั้มหงายเนี่ยต้องบอกท่านก่อนนะ
อ๋อครับ ครับ
ไอ้ไม้พายสองอ่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็เรียกปวดป่วยโยนน่ะสองอันน่ะ
ครับอ๋อครับ
อธิษฐานเราอ่ะ
ครับ อ๋อนี่ปัวป่วยนะครับเพื่อน
จะเลิกอะไรจะเพิ่มอะไรจะทำอะไร จะเลื่อนวันมีงานหรือเปล่าวันที่เลื่อนไม่ได้เลย
ๆคือต้องถามท่านก่อนใช่ไหมครับ
ต้องยีวชิวซาของคนจีนนะ
อ๋อครับ
วันที่2 เดือน 3
ครับ
แต่วันปฏิทินไทยมันจะไม่ตรงหรอกมันจะวนไปเรื่อยแต่ปฏิทินจีนต้องตายตัว
อืม ครับ ครับ
ต้องถามเขาก่อนจะทำอะไรจะเปลี่ยนอะไร
ครับ โอ้ครับ